สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ปีใหม่นี้นะคะต่ายชวนทุกคนมาปลูกผักกันค่ะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้ต่ายจะชวนมาปลูกผักชีค่ะ นี่เป็นเมล็ดผักชีนะคะ ที่ต่ายได้บ่มไว้ในผ้านะทุกคน คืองอกแบบเยอะขนาดนี้ค่ะทุกคน โอ้โห สุดๆไปเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ว่ารากเขานี่ นี่ค่ะ รากแบบทะลุผ้าแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ มีคอมเมนต์ส่งมาบอกนะคะ ว่าบ่มยังไงก็ไม่งอกนะ เอ๊ะ ต่ายก็จะทำยังไงดี ผ้าเนี่ยเป็นแบบผ้าที่โปร่งเกินไป รูกว้างเกินไปหรือเปล่านะคะ หรือว่า เอ่อ เป็นผ้าที่ถี่เกินไปหรือเปล่านะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าเกี่ยวกับลักษณะของผ้าด้วยหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยนำผ้ามาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เอามาให้ดูใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าถุงมือค่ะ แต่อาจจะเรียกผิดนะคะ เป็น เป็นปลอกแขนนะคะ เป็นถุงสวมแขนเวลากันแดด เวลาเราใส่เสื้อแขนสั้นใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวขอวางก่อนนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะ เป็น เป็น เป็นผ้าที่เราเก็บไว้สวมตรงนี้ค่ะ บริเวณนี้นะคะ เนี่ย เขาเรียกปลอกแขนนะคะ พอตัวนี้ เอ่อ ไอตัวแขนเริ่มย้วยแล้วเนี่ย ต่ายก็ตัดเอามาเก็บไว้บ่มเมล็ดผักชีค่ะ แล้วก็ดูสิคะ งอกแบบดีมากค่ะทุกคน งอกเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็งอกทุกเมล็ดเลยนะคะ ให้สังเกตใกล้ๆเลยว่าเมล็ดต่ายไม่มีการทุบเลยนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดกลมๆเหมือนเดิมเลย ไม่ได้ทุบเมล็ดเลยค่ะ วิธีการทำก็คือต่ายจะแช่เมล็ดผักชีก่อนนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะ หลังจากนั้นก็เอามาบ่มต่อในผ้าค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน เขางอกออกมาแบบอลังการมากเลยค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็จะมานำตัวผักชีนะคะ ที่งอกรากเหล่านี้นะคะ มาปลูกค่ะ นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆงัดออกมานะ ค่อยๆแงะออกมาค่ะ คือต่ายปล่อยให้รากเขาแบบงอกยาวมากอะค่ะทุกคน ยังหาเวลาว่างมาไม่ได้เลยนะ ที่จะมาปลูกเขาอะค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆแงะออกมาค่ะ นี่ อ่า เราก็วางไปเลยค่ะทุกคน คือเยอะมากเลยนะตัวเนี้ย วันนี้ต่ายจะมาปลูกลงในตะกร้าค่ะ กระจายกระจายแบบนี้ อ่า เดี๋ยวต้นกล้าเขาก็จะค่อยๆตั้งขึ้นมาของเขาเองค่ะ ค่อยๆแงะมานะคะ รากต้องมีขาดอยู่บ้างแน่ๆนอนค่ะ นี่ขนาดว่าต้นยังไม่โตนะคะ แต่ยังได้กลิ่นหอมของผักชี เพียบเลยค่ะ โอ้โห เยอะมากๆ วางกันให้แน่นเลย ลองบ่มกันดูนะคะทุกคน แล้วก็เมล็ดนะคะ เรื่องของเมล็ดก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันนะ เมล็ดเก่าเกินไปนะคะ บ่มก็อาจจะไม่งอกรากนะ เมล็ดเราต้องไปซื้อจากร้านที่เชื่อถือได้นะคะ หรือว่าถามจากเจ้าของร้านก็ได้เนาะว่าเมล็ดยังไม่นานจนเกินไปหรือเปล่านะคะ ผักชีเพียบเลยค่ะ เนี่ยวางชิดๆถี่ๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวนำดินนะคะ มาโรยๆด้านบนค่ะ นี่ยังเหลืออยู่เลยค่ะทุกคน ยังเหลืออีกเพียบเลยค่ะ อันนี้ถุงหนึ่งสิบบาทนะ งอกทุกเมล็ดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ต่ายก็จะนำมาปลูกให้หมดค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือมันยาวแล้วเนาะ รากยาวขนาดนี้แล้วนะคะ เนี่ย ก็จะต้องนำมาปลูกให้หมดแล้วค่ะ อืม อันนี้เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นำดินมากลบตัวนี้ก่อน ค่ะ แล้วก็นำดินนะคะ มากลบๆด้านบนค่ะ บางๆ เท่านี้ค่ะ นี่เป็นวิธีที่ต่ายทำบ่อยที่สุดแล้วนะคะ เวลาจะปลูกผักชีนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวต่ายเอาฟางมาคลุมค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครไม่มีเศษฟางนะคะ สามารถใช้เศษหญ้าแห้งได้ค่ะ ที่ต่ายใช้ในวันนี้ไม่ใช่เศษฟางนะ ขออภัยค่ะ เป็นเศษหญ้าแห้งค่ะ ถอนถอนหญ้าบริเวณแปลงนะ แล้วก็เอามาผึ่งแดด เอามาตากแดดไว้ให้แห้งนะคะ ใช้แทนฟางได้ค่ะ นี่ ก็คลุมคลุมบางๆ เพื่อรักษาความชื้นของหน้าดินค่ะ แล้วก็ไม่ให้ต้นเมล็ดผักชีของเราเนี่ยได้รับแดดโดยตรงจนเกินไปค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำตามปกติเลยค่ะ ครั้งแรกนะคะ เรารดให้ชุ่มนะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพาไปดูนะคะ ผักชีที่ต่ายได้ทำการบ่มแล้วก็ปลูกลงในกระถางก่อนหน้านี้นะ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนผักชีนะคะ ต่ายก็ทำวิธีเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะ มีหลายคนสงสัยค่ะ กลัวว่าต้นผักชีเขาจะไม่ลุกนะคะ เห็นว่านอนนอนอยู่นะ นี่ค่ะเขาจะลุกขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เราก็วางนอนตามปกติเลยที่เราบ่มอยู่ในผ้านะคะ เนี่ยค่ะ พืชเขาเก่งค่ะ เดี๋ยวเขาจะลุกขึ้นมาเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะลุกขึ้นมาตั้งแบบนี้ได้ตามปกติเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่ชอบกินผักชีนะคะ หรือว่าปลูกผักไว้กินเองอยู่แล้วนะ ก็ลองนำวิธีนี้ไปปลูกดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะได้มีผักชีเก็บไว้กินไปอีกนานๆเลย ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ